รอด้วยรอด้วย
ปิดกระเป๋า
ไปครับทุกคน ไปครับ ขึ้นสะพานโอ้โหไปเลยเหรอ เฮ้ย โดนทิ้งแล้ว นอนรอกูด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
เอาขึ้น
เอาพี่ขับเองวะ
ขึ้นมา
โอเคไป
ไปเลยนะ
เออไป เลยนะครับทุกคน นุ่นได้ไหมเนี่ย
ทำไมหนักจังวะ
นุ่นพี่ขับดีกว่า มือมือสั่น
พี่ต้นหนักมากเลยอ่ะเมื่อกี้ขับคนเดียวยังขับได้เลย
ไปไปมือสั่นตึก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 อยู่
สายติดพี่ต้นไหม
แมนมัน
ใกล้กลางดางเลย
ทูถึงเอาสูงขึ้นอีกไหม โอ้ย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  นั่นแหละ ไปแล้วครับทุกคน
ดูแบบตอน
เข้าอุโมงค์เลยครับ รถเขาแรงมากเลย นี่เลย เบรกเบรกปีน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  โอ้นี่โอ้โหอุโมงค์แบบไม่ไม่กลัวร้อนเลยจริงแดดข้างนอกมันมันร้อนนะ
ไม่ต้องเลย ถือกล้อง
มาพี่ อ่าปั่นไปปลูกทะเลบางขุนเทียน นุ่นหนักที่หมายรถไฟฟ้าร้องเลย เรือเรือทุกคน เรือไปไหนวะ นี่ต้องปีก
ต้นจ้าจ้า ถือกล้องไม่ถนัด
อะไรของ ถ่ายบ้าเลย
ถ่ายวิวไงข้าง
ๆแล้วก็ทุกคน ไปแล้ว นู่น หัวแข็งนี่แหละ ดูตา
หัวมันเบามากเลยนะ
คุณดูเด็กแว้นกูพลัดกับเด็กแว้นแต่เดียว
พี่ต้นอย่าอย่าอย่าจี้นู่นนะ
กูไม่ได้จี้ กูกลัวพลัดโอ้โหเด็กแว้นกระเบา
ก็ขับเบาเลยเนี่ย
ๆช้าๆหน่อย เดี๋ยวยางแตก แว้นนะครับเดี๋ยวนะก่อนเด็กแว้นกันนะนี่แบบนี้ต้องใส่แบบนี้แบบนี้เห็นไหม
เมื่อกี้ก็ถ่ายแบบนี้
เป็นขนาดไหนครับ
มันหนักพี่ต้นไม่เห็นหรือว่ามันหนักอ่ะ
หนักอะไรตัวพี่ สี่สิบห้าเอง
กล้องอะหนัก
หนักตรงไหนนี่หัวเข่านี่ รอเลยครับรอเลยครับไป พี่เดิน แดดร้อนมากเลยเดี๋ยวมัน เฮ้ยดูน้ำนี่ ดูน้ำน้ำเนี่ยเต็มเลยมั้ง
มันไม่ขึ้น
ก็เข็นขึ้นมา เข็น
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ต้นมาช่วยดิ
เข็นขึ้นมาแล้วเบรกทำไม บิดเลย
มันบิดไม่ไป
บิดไป
เนี่ยบิดสุดแล้วเนี่ย
ก็เข็นขึ้นมา
เห็นไหม บอกไม่ยอมมาช่วยขวดเข็น
ขับรถบ้าอะไรต้องเข็นอีก
ก็มันขึ้น
อ๋อเดี๋ยวเราโอ้โอ้ขับเป็นไหมเนี่ย เอาลงก่อนพยายามยำเบรกสองข้าง <laughs> ลงได้ไหม ยำเบรกสองข้างไม่ต้องบิด เบรกไม่อยู่มันชัน เอาไปต่อได้ไหม ทำไมรู้ไหมครับอ่ะ
มันน้องเง็กเวอร์
เง็กงอกเง็กแปลว่าอะไรครับ คอมเมนต์คอมเมนต์มาเลยงอกเง็กแปลว่าอะไร
ไม่นุ่งกลัวตกไฟฟ้าพี่ต้นตกเดี๋ยวเดียว
ก็ตกก็ลงน้ำสองคน
ไม่เอานุ่งกลัวกล้องพัง
เกลียดไหม
เออดิ
ว่าทำไมมัน
รอบหลังมาเอารถสามล้อดีกว่าท่าน
โอ้ย ทำไมยิ่งขับยิ่งรถไม่มีแรงวะ
ไป ไปเลยไปเลย
ไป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 
ก็กลัวเปิด
เฮ้ย ไหวไหม ว้าวนี่ฝั่งนี้ดิ เดี๋ยวเดี๋ยวฝั่งแล้วรถมันก็ปุกปักปุกปัก
เบิดแต่ว่า
ระวังต้นไม้ สวนไปสวนกัน ไป เขาบอกว่าก็ได้เอากล้องนะ ไปติดตามได้เลย ลงหมดเลยคลิปนี้กี่นาทีแล้วเนี่ย เดี๋ยวขากลับเราก็ถ่าย
ตัดบ้างก็ได้นะ
ไม่ตัดไม่แตดแล้ว โอ้มีไกลเลยมากเลย
มันอัดอยู่แต่ว่าจอดับไป
เอ้ยจอด สนุกกันอยู่สองคนนะครับพี่น้อง
ของ
นู่นเนี่ยมาไม่ครึ่งทางเลยเนี่ย ตอนแรกผม
ไฟปิดแล้วเมื่อกี้เลยให้มาหาแดด
เอาปิด
พอโดนแดดแล้วง่วงแล้วนะ
ปิดที่อนาแดดเฮ้ย
ถ้าแบบว่ากลางคืนไม่เท่าไหร่
มีหมาด้วยหมาใครวะ
โอ้ไม่ต้องอยู่ ไม่ต้องกลัวหมาเลยนะ
เออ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  ปีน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 ใหญ่ โอ้ยรุ่นเพียบเลยใหญ่
นี่ทำไมวัยรุ่นเยอะ
มีรุ่นเยอะจังไปผ่านช่วงวัยรุ่นมาแล้วไปนะครับทุกคนเดี๋ยวไปถ่ายรูปกันเอ้ยนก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 แต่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 แล้วไม่กลัวพี่ลงคูข้างทางบ้างอ่ะ
ไม่กลัว ให้พี่ตัวลง
เฮ้ยมุมนี้สวยว่ะ แต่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 ใครตามหลังเรามาบ้าง
ไม่มี
ทุกคน ดู โอ้โหแบบนั้น ที่วันหลังเอาสามล้อนะ
เออวันหลังเอา
สามล้อน่าจะ work กว่า ถ้าเกิดสามล้อนะครับ ก็สองร้อยห้าสิบบาทนะครับผม
สามร้อยด้วย
ไปไป
ถ้าใหญ่กว่านั้นก็สามร้อย
ใหญ่กว่านั้นนั่งได้กี่คน
นั่งได้สองคน
เอาเอากล้องกลับไป เฮ้ย
นี่
อะไรของมันนะ